ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DREAMITSELF กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเกม ROV นะครับผม ก็ไม่ต้องแปลกใจครับวันนี้ว่าวันนี้พี่จะมาเล่นตัวอะไร วันนี้พี่จะมาเล่นแก๊กอะครับน้องๆ ตัวที่พี่แทบไม่ได้เล่นนะ ที่แบบคือเล่นโง่ๆจนโล่เยอะอะไรเงี้ย แต่ผมเป็นคนที่เล่นแก๊กไม่เก่งนะ ผมไม่ค่อยได้เล่นมันเพราะอะไร เพราะดึงไม่โดนนะครับ แต่ skin พี่ก็พอมีอยู่นะ ลองดูเอาดิ เนี่ยสอง skin เนี่ย พี่พอมี skin อยู่นะ ก็เล่นอยู่แหละ แต่ว่า <laughs> ดึงไม่โดนเลยไม่ค่อยเล่นนะครับ มา ก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนเข้าเกมแล้วกันครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียนาฬิกานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเสียงเกมอ่ะผมอัดจนเสร็จสิ้นแล้ว แต่เสียงเกมอ่ะผมเพิ่งมาเห็นว่า มันไม่มีเสียงเกมแม่ง เดี๋ยวผมแปะเป็นเพลงไปแล้วกันครับ เสียดายว่ะ เสียงเกมมันหายนะทุกคน อันนี้ก็ตอนนี้ได้หูฟังใหม่มานะ ได้ลอง test ไมค์อะไรเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะ หวังว่าจะดีกว่าเดิม อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ครับทุกคนนะครับ ก็มันต้องดีกว่าเดิมแหละ เราซื้อหูฟังมาใหม่อ่ะ มันต้องดีกว่าเดิม <laughs> อาชับสวัสดีครับคิกซี่ จะเล็งทำไม กดไปเลยก็ได้ จริงๆการเล่นแก๊กในโหมดโซโล่นี่มันค่อนข้างเล่นยากนะ ยากตรงที่ว่ามึงดึงแล้ว เพื่อนจะมาฆ่าให้หรือเปล่าแบบนะ ถ้าจะเล่นจริงๆต้องแบบคอกันสัก 2-3 คนอ่ะ ต้องเล่นกับเพื่อนสัก 2-3 คน จะได้แบบหยิบ combo มา แก๊กวีล่านาตาย่าอะไรเงี้ยนะครับ ให้มันเป็น combo อ่ะ แต่นี้ผมไม่ได้ combo เลยนะ ผมกดเอาแก๊กกดโซโล่มานะครับ ในโหมด 55 นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะบันเทิงขนาดไหนนะ บันเทิงก็คือแบบมันจะเละขนาดไหน จะดึงโดนบ้างไม่โดนบ้างขนาดไหน เอาวะ เอาวะ เห็นว่ามันก็จะแบบเวลาเราเล่นแบบ 55 อย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้กดจับคู่มาป่ะ เวลาผมดึงอ่ะ เพื่อนเขาก็จะไม่รู้เว้ยว่าผมดึงแล้วหรอ แล้วโดนไหมอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะเอาไม่แก๊กปวนป่าก็ลัมเบอร์ มันจะมีอยู่3ตัว มีลัมเบอร์ ปลาหมึก แก๊กนะครับ 3ตัวนี้นะ ผมจะเอาไปป่วนป่า ป่วนป่าฟ้าฉบับกายหงิดนะครับ เอาให้แบบฝั่งตรงข้ามไม่ต้องเล่นกันเลยนะ แต่คลิปนี้ดูแก๊กเดินโง่ๆไปก่อนแล้วกัน ซึ่งผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะ มันจะเก่งกว่านี้ถ้ามันดึงโดนอ่ะ ตั้งแต่เล่นมานี่นะครับผมก็รู้สึกว่าผมยังดึงไม่ค่อยโดนเลย จริงๆแก๊กนี่มันผมเห็นกายงิดเขาเล่นแม่นๆที่ผมเอามาเล่นเองนี่โห ยับนะ ยับนี่คือยิงไม่โดน ยิงเฮี้ยเลยล่ะ อะไรคือแก๊กยิงได้ <laughs> คือดึงไม่โดนครับสมองดีเลย์ครับผมเพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่นมาแล้วผมก็มาอัดเลยอะ ผมเพิ่งตื่นขออภัยทุกคนด้วยนะ เนี่ยดูดีผมยังดึงไม่โดนเลยผมท้อว่ะ ไม่เข้าใจเลย เอาวะจะดัก skill 2พี่พร้อมแล้วน้อง น้องพร้อมหรือยังไฮยาเตะ น้องพร้อมหรือยัง ดึงคลิปทำไมวะโอ้ <laughs> ดึงคลิปไปละหนึ่งนะฮะทุกคน เวฟ เดี๋ยวมะไม่น่ารอดนะ skill 2กู cooldown อยู่ปะโท ไฮยาเตะคงบอกว่าทำไมไม่เอามันวะ skill 2พี่ cooldown อยู่ครับน้อง
นี่บ้าหรือเปล่า
ดูดิแค่ดึงแค่นี้ยังดึงไม่โดนเลยอะ
ฮะ
ดึงใครไม่โดนเลยว่าดูดเลยละกัน flicker ไปเอาคิกซี่ด้วยตัว เพื่อนไปไหนกันหมดวะ โอ้ไฮยาเตะกูจะตายแล้วโดนอะไรวะน่ะ เอ้าเพื่อนกูกันให้มึงละหนีไป ฟินิกหนีไปเป็นไงครับ แทงที่ดีนะครับต้องกันให้เพื่อนนะ เราจะต้องไม่รักชีวิตเรานะครับ ก็ แทงสามารถตายเยอะได้นะตายเพื่อทีมก็จะว่าเขาเรียกว่าเสียสละเพื่อชาติอะไรเงี้ย มานี่เลยมึงดึงอะไร ดึงอะไร skin ไม่มีไม่ต้องโชว์ตายเลยสวยสวยเพื่อนเอ้ย กูกันให้กูกันให้ ก็อยู่แล้วการเล่นเตียวเซียนพี่คือผู้เสียสละครับ ทุกคนต้องยอมใจให้แทงนะครับเพราะว่าแทงคือสายที่เสียสละที่สุดในเกมนี้นะครับทุกคน เอาผมพูดถูกปะไม่เชื่อทุกคนลองดู แทงคือสายที่เสียสละที่สุดในเกมนี้เอ้า แล้วมันดึงผ้ากลางระหว่างไอ้สองตัวนี้เลยว่ะ ดึงผ้ากลางระหว่างยอนกับซิซี่มึงจะไม่โดนให้หน่อยหรือ เนี่ยรอบเนี้ยตาย ปิ้วทำอะไรไอ้ดีมทำอะไร ผมยังงงกับตัวเองเลยผมทำอะไรอติฟิกเกอร์ก็ไม่โดนแล้วก็ตายอ่ะ ขอด้วยขอเน้น กระตุกเดี๋ยว มันกระตุกที่เกมหรืออะไรวะ เบื่อว่ากูจะดึงคีบทำไมวะถ้าเมื่อกี้กูไม่ดึงคีบนะกูดึงยอนได้ละ เอาไงกันดีเพื่อน เอาไงกันดี คลิปนี้ไม่ต้องหาช็อตสวยๆนะผมเหมือนแบบมาเล่นโง่ๆให้คนดูดูยังไงก็ไม่รู้อะโอ้ตายเว้ยสวยเพื่อน ต้องอย่างนี้ดิอยู่กับเตียวเซียนนี่มันเจริญจริงๆเลยว่ะ อยู่กับฮายาเตะมาแม่งรู้สึกว่าฮายาเตะทำส้นตีนอะไรไม่ค่อยได้เลยนะ ไอฮายาเตะไม่ค่อยทำอะไรเลย คิดว่าเท่มากเลยมะตัวแรง F หรอ เอแรง F ผมไม่อยากจะดูถูก ผมไม่ใช่คนดูถูกตัวละครนะ มากลับบ้านแป๊บ มาแล้วอุ้ยดึงโดนด้วยไงไม่อยากจะแอคหรอก งั้นว่าดึงโดนแทงอะ จะเซียนมันต้องดึงโดนพวกยอนอะไรเงี้ยมาให้ค่า เอ้ยกูกันให้อีดึงมาไง ไม่มีเสียงเกมแล้วมันรู้สึกแปลกๆว่ะทุกคนจริงๆนะถ้าผมพูดตามความรู้สึกอะ ถ้าพูดตามความรู้สึกผมว่าไม่มีเสียงเกมแล้วมันแปลกๆไงไม่รู้ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าไม่มีเสียงเกม เดี๋ยวถ้าทางที่ดีนะผมจะเอาเพลงแปะไว้ให้นะครับ ทำไมวะไม่มีเสียงเกมปะเถอะ ดูดไปเลย ก็ถามว่าทำไมห่างหายไปนานอะหนูจะพูดก่อนว่าผมอะ ไป ทำทรงทำสวนด้วยอะไรด้วยนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทำ ในส่วนของทำ YouTube ตรงนี้นะครับ แล้วบางทีก็อาจจะมีท้อบ้างนะครับกับการทำที่แบบทำแล้วไม่มีคนดูอะ แต่ผมก็ยังหวังอยู่นะครับว่าผมทำไปเรื่อยๆแล้วผมก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคสักวันหนึ่งนะครับมันจะเป็นวันของผมเอาเฮ้ยดึงโดนดูโดนด้วยโคตรสวยช็อตนี้นะครับทุกคนจดจำและตาตึง <laughs> ไอเล่นมาตั้ง11นาทีครับเพิ่งดึงโดนแค่ประมาณไม่กี่ตัวนะเป็นไงช็อตที่ต้องตาตึงไว้นะครับแก๊กตัวนี้ ดึงโดนแค่ไม่กี่ตัวเองแก๊กตัวนี้นะฮะ แก๊กฝั่งตรงข้ามอาจจะตึงกว่า ไอ้แก๊กไอ้เวนเอะ แก๊กฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ตึงหรอก ทีมเขาอาจจะคอดีหรือเปล่า นะครับ ถึงไหนแล้ววะ จะเล่าต่อว่าถึงไหนแล้ววะ ก็คือผมต้องคอยทำสวนคอยช่วยครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำตรงนี้ YouTube ถามว่าผมชอบในการทำ YouTube ไหมผมชอบนะชอบในตรงที่ว่ามันเป็นงานที่อิสระดีนะครับ เอาดึงโดนด้วยโอ้โคตรสวยอะ ขอโทษเพื่อนไม่ได้ตั้งใจจะลาด กูพานอกเรื่องหลายรอบละก็คือผมก็จะทำตรงนี้ควบคู่ไปด้วยละกันครับแต่ว่าม.5 ม.6 ตอนนี้ผมอยู่ม.4 ใช่ป่ะกำลังขึ้นม.5 ม.5 ม.6 ผมอาจไม่ค่อยได้มีเวลาทำในส่วนของตรงนี้แล้วนะครับ เพราะทุกคนรู้ว่าสายวิทย์คณิตม.5 ม.6 มันยากมากๆนะครับ มันน่าจะยากเอาเรื่องเลยนะครับผมต้องไม่ต้องไปนั่งหาที่เรียนพิเศษดึงโดนอีกละ หล่อเท่จัดสวยตาย นะครับผมก็ต้องไปนั่งหาที่เรียนพิเศษนะครับทุกคน ก็จะยากหน่อยๆอ่ะ ก็ถ้ามีคนดูผมก็คงพอใจกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมทำเพื่อสิ่งที่ผมชอบ เพื่องานเป็นงานอดิเรกอะไรอย่างนี้พอแล้วกันนะครับ ผมจะไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับ ผมเคยไปนั่งนึกนะว่าทำไมเราไม่มีคนดูเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ย ผมอาจจะคิดว่า ผมก็เลยคิดว่าผมอะพยายามไม่มากพอเว้ย ผมเลยไม่มีคนดูอะไรอย่างงี้นะครับ เอาเฮ้ย ชนะเลยปะเนี่ย นอกเรื่องมาเยอะแล้ว เข้าสู่เกมบ้างเหอะ พอกูพูดถึงเกมก็ชนะเลยว่า โอเคครับ ก็ใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์อะไรก็สู้ๆนะครับ ใครอยากเป็นอะไรก็ทำตามความฝันให้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปละ บาย